สวัสดีครับ บังเอียดรถบ้านครับมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับ ใครไม่ทันอัลติสคันที่แล้วบ้างครับไปอย่างไวเลยนะครับ หลังจบรีวิวนั้นก็มีลูกค้าโทรเข้ามาเยอะแยะนะครับ จบไปถึงที่เรียบร้อยนะครับว่าวันนี้มาใหม่ครับกับอัลติส คันนี้เป็นปี 2004 ครับ Minor Change แต่เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดง นะครับสวยพร้อมใช้งานมารับชมสภาพกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินโลกชมรอบคันก่อนนะครับสำหรับเจ้าอัลติสคันนี้นะ สวยงามนะและได้มาเป็นตัว Minor Change นะครับ สีบรอนทองแบบนี้เลยนะหรือชื่อสีเขาคือ Champagne Metallic นะครับ เบอร์สีคือ T586 นะครับ นี่ครับ Minor Change 1.6E นะครับ เบาะหนังนะไฟฟ้าทั้งคันนะไม่เคยติดแก๊สเกียร์ออโต้ครับ แต่ที่สำคัญมือเดียวป้ายแดงโอนกันในครอบครัวนะ นี่ครับ สวยงาม ใสๆแบบนี้เลยนะครับสีสันรอบคันนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ มันคือรถที่น่าใช้มากๆนะสำหรับ ในยุคนี้นะครับนะมันถึงมันจะปี มันจะดูเก่านะครับรถมันจะดูทรงลุงนะฮะ นะครับแต่มันคือรถที่ตอบโจทย์สำหรับ ใครหลายๆคนในยุคนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมสภาพโดยมารับชมสภาพคันนี้กันนะครับเริ่มจากไฟท้ายทางด้านซ้ายนะครับ
ละเอียดกันดีกว่าครับผม
สวยใสนะยังสวยใสอยู่และเป็นไฟโคมไฟแท้นะครับไฟติดครบทุกดวงนะใช้งานได้หมดนะครับกระจังหน้าของเขาเป็นตัว Minor Change 1.6 จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะ โครเมียมก็ยังสวยงามอยู่นะครับเส้นสีดำนี่มีริ้วรอยตามการใช้งานตามอายุนะครับเป็นกระจังหน้าติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงนะสีสันโดยรวมก็ยังสวยงามนะครับไฟด้านขวานะ ก็ยังเป็นไฟแท้นะครับยังสวยใสใช้งานได้เลยนะครับสำหรับไฟนะครับ ด้านรถข้างๆรถนะครับ เส้นสาย ยังตรงกันอยู่นะสวยงามนะล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับมากับยางมิชลินนะปี 2021 นะดอกยังสวยๆนิ่มๆอยู่เลยนะวิ่งเงียบๆนะครับใช้งานได้เลยไฟเลี้ยวแก้มติดมาเป็นไฟขาวแบบนี้นะครับนี่ครับใช้งานได้ครบนะครับ คิ้ว รอบคันยังสวยงามนะครับ ตรงเส้นสายตรงกันหมดนะครับคิ้วนะครับสเกิร์ตด้านข้างมาจากโรงงานนะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะนี่ครับใช้งานได้เลยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมทั้ง4อันนะ นี่ครับเป็นโครเมียมทั้ง4อันปีกาดน้ำฝนมาให้ไม่แตกหักนะครับไม่แตกหักนะสีโดยรวมไม่ขี้เหร่นะครับ ล้อหลังนะครับเป็นล้อติดรถ มาจากโรงงานแบบนี้นะพร้อมยางมิชลินปีเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะรุ่นของ 1.6e นะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างครับสีสันโดยรวมถือว่าสวยงามนะถือว่าสวยไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับ มีตำหนิลักยิ้มนิดนึงนะ เดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะนิดหนึ่งตามกาลเวลานะครับ ไฟท้ายในรุ่นของ Minor Change ก็จะเป็นไฟ LED นะครับกึ่งหลอดฮาโลเจนนะครับแต่ไฟเบรกนี่เป็น LED นะสวยใสนะสวยใสทั้งหมดเลยนะครับสวยสวยสวยเลยนะครับ สติ๊กเกอร์โตโยต้าธนบุรีตั้งแต่ออกป้ายแดงมาก็ยังอยู่ นะครับมีร่องมีร่อนบ้างนะครับ เนี่ยสวยงามมากนะครับโลโก้ Corolla Altis ยังติดอยู่ที่เดิมนะครับเป็นสีโครเมียมสวยเลย ทีมหลังนะครับเป็นสีโครเมียมนะ ใช้งานได้เลยพร้อมโลโก้โตโยต้านะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะซ้ายขวาในด้านหลังนะครับ นะเวลาเข้าใกล้อะไรถอยหลังก็จะมีเสียงเตือนชนนะครับไฟทางด้านซ้าย เป็นไฟแท้เช่นกันนะครับเป็น LED นะครับเป็นเกิดหลอดพวกนี้เป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะแต่ว่าพัฒนามาในยุคนั้นก็ยังเป็นหลอด LED ในช่วงของไฟเบรก อยู่นะครับโลโก้ 1.6 นี่หายไปเดี๋ยวหามาให้นะครับ อันนี้หลุดไปตามกาลเวลานะครับตัว E ยังอยู่ VTI ยังอยู่นะครับเป็นสีโครเมียมสวยเลย แล้วก็ 1.6 นี่เดี๋ยวหามาให้ครับมารับชมด้านข้างซ้ายกันบ้างนะครับ เส้นสายอย่างที่บอกนะครับ เส้นสายตรงกันหมดนะครับนะถ่ายไปด้านหน้านะ เส้นนี้ต้องตรงกันหมดนะถ้าเส้นนี้มองไปเนี่ยคดเป็นงูเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยก็มีการซ่อมมีการโป๊ ข้างๆมานะครับคันนี้ก็ยังบางๆอยู่นะครับสีสันโดยรวมสวยงามนะของเก่าได้ติดคิ้วกันกระแทกแบบนี้มาเลยอ่ะ เนี่ยมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะ เห็นไหมสวยงามการรับฝนทั้งสี่ข้างไม่มีแตกหักนะครับ นะ นี่โดยรวมสวยงามมากให้ดูคิ้วขอบกระจกด้านหลังครับ อัลติสเนี่ยจะเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะ เนี่ยนะ เนี่ยครับคิ้วรอบเลยจะเป็นสีโครเมียมสวย นะครับสวยงามอยู่สีบนหลังคานี่ก็สวยนะให้บางๆเลยนะครับมาดูกระจกด้านหน้ากันบ้างครับ กระจกบังลมด้านหน้านะ ก็ยังสวยอยู่ดูคิ้วสิเห็นไหม เนี่ยคิ้วนะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส นะครับคิ้วสวยเลย เส้นคิ้วสวยคมๆเลยนะครับภาษี 17 สิงหา 2569 นะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าสะท้อนต้นไม้เหลือเกินนะครับ กระจกก็เป็นกระจกแท้ทุกบานนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันครับ มารับชมภายในกันนะครับเริ่มจากแผงประตูก่อนเลย แผงประตูเป็นสีเบจนะตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้เดิมๆนะครับ ก็ยังสวยงามนะฮะแผงหนังไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับไม่มีขาดนะ กระจกไฟฟ้าได้มาทั้ง4บานนะครับแบบออโต้1บานนะครับแล้วก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับ คอนโซลคันนี้ก็ยังสวยนะ ไม่มีพองไม่มีบวมเลยนะครับสวยงามมากนะมากับจอ2ดินของ Roadstar นะครับ สีสันก็ยังสวยงาม นะครับ ช่องแอร์ใช้งานได้ดีนะไม่มีหลวมนะทุกช่องเลยนะครับ นี่ครับมีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับมี Security ติดมาด้วยนะครับนี่ก็มีไล่ฟ้าไม่มีตัดหมอกหลัง นะครับเป็นเกียร์ออโต้คันนี้พร้อมปุ่ม overdrive นะครับแผงเผิงหน้าปัดก็ยังสวยงามมากๆนะครับมาดูเบาะคนขับกันก่อนนะครับเบาะคนขับก็จะมีตำหนิบ้างนะเพราะว่าเป็นเบาะที่ใช้งานมากที่สุดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับแต่ไม่มีขาดนะไม่มีขาดไม่มีร้าว ไม่มีฉีกขาดอย่างใดนะครับมีสีถลอก ตามกาลเวลาเล็กน้อยนะมีสีถลอกนะครับ เนื่องจากรถเนี่ยมีการขึ้นลงบ่อยตรงบริเวณนี้นะครับ มีรอยถูเล็กน้อยนะครับมีรอยถูเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังกันบ้างครับผม ประตูหลังทางด้านขวานะครับนี่ครับก็เป็นแผงประตู หนังเหมือนกันนะครับนะสวยงามอยู่นะครับสะอาดสะอ้าน นี่ครับแผงประตูมีกระจกพอดีหมดมีสวิตช์เปิดกระจกไฟฟ้าด้วยนะเบาะหลังสวยๆเลยไม่มีขาด ไม่มีลอกล่อนนะครับไม่มีตำหนิใดๆนะ ก็เก่าตามอายุนะครับเก่าตามอายุนะครับแต่ถือว่ายังใช้งานได้ยาวเลยนะครับ แผงซาวด้านหลังมีลำโพงให้2ตัวนะพร้อมไฟเบรกตัวที่3นะครับก็ยังสวยงามอยู่ในสภาพที่ดีครับ นี่ครับเบาะหลังใช้งานได้เลยนะครับ ฝ้าหลังคานะสะอาดสะอ้านเลยล่ะ มีริ้วรอยของการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังฝั่งนู้นกันบ้างครับ นี่ครับแผงประตูหลังทางด้านซ้ายนะครับแดดอาจจะจ้าหน่อยนะ นี่ครับ สวยงามนะครับ เบาะหลังฝั่งทางด้านซ้ายก็ยังสวยงามนะ เช่นกันนะครับไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีแตกร้าวนะครับ มีแต่เก่าตามอายุของเขานะครับถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ประตูหน้าด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวดูกระจก เห็นไหมกระจกก็จะเป็นกระจกโตโยต้านะครับกระจกโตโยต้าหมดเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมกระจกโตโยต้านะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นกันบ้าง นี่แผงประตู คนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ นี่ยังสวยงามนะหนังไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีร่อนเหมือนกันนะครับ คอนโซลเนี่ยถือว่าสวยเลยสำหรับคันนี้นะมารับชมภายในฝั่งทางด้านซ้ายกันต่อนะครับเมื่อกี้แบตหมดไปนะครับ คอนโซลก็ยังสวยใสอยู่นะ ไม่มีบวมไม่มี ลอกร่อนเลยนะครับนะก็ยังสวยงามอยู่เบาะข้างคนนั่งเนี่ยถือว่าสวยเลย นะครับมีไม่มีริ้วรอยเลย นะครับสวยๆเลยนะครับนะเดิมทีมีคราบครีมบีบีของท่านผู้หญิงนะแต่ขัดให้มันจางได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ใช้งานได้เลยครับสำหรับภายในคันนี้นะเดี๋ยวมาทดลองกระจกไฟฟ้ากันครับ ด้านหน้าด้านซ้ายนะครับ นะขึ้นลงปกตินะด้านหลังด้านซ้าย นี่ครับขึ้นลงใช้งานได้ปกตินะครับอะไรดูเลน ปรับกระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวา ขึ้นลงนะครับใช้งานได้นะใช้งานได้ปกตินะครับ พับเก็บได้นะครับใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ ใช้งานได้เลยครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะ 260,000 กว่ากิโลนะ เป็นเลขไมล์แท้นะครับการันตีไม่มีกลับไม่มีกอนะได้จากมือเจ้าของมาแบบนี้นะแล้วก็มีระยะการถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 266,679 กิโลนะครับต่อไปนะครับกำหนดถ่ายในวันที่ 20 เดือน 12 ปี 68 นะ เลขไมล์ก่อนหน้านี้คือ 256,679 กิโลก่อนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งนี้นะครับ เป็นเลขไมล์ตรงการันตีนะครับได้มาจากมือเจ้าของมาแบบนี้การันตีว่าไม่มีการกลับ <coughs> การกอใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ใช้งานมาแบบนี้เลยตั้งแต่มือแรกนะครับ ส่วนปุ่มของเจ้า control แอร์นะครับก็ยังใช้งานได้หมดทั้งรองเท้านะครับทั้งเพิ่มรองเท้าขึ้นหน้านะรองเท้าแล้วก็มีไลท์ฟ้าด้านหน้านะครับก็ยังใช้งานได้ครบนะปุ่มไลท์ฟ้าด้านหลังก็ไฟติดอยู่นะครับวิทยุก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเป็นของโรสตาร์นะ กดให้ดูนี่ วิทยุก็ยังติดใช้งานได้ปกตินะครับนี่เดี๋ยวพี่ก็ได้มัน ติดลิขสิทธิ์ในเรื่องของเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกด้านนี้กันบ้างครับ นี่กระจกข้างหน้าคนขับนะเปิดอยู่ นี่ เครื่องลงได้ปกตินะครับให้ดูกระจกมองข้าง ซ้ายขวานะ เดี๋ยวดูกดไม่ถึง ซ้ายลง ขึ้นนะแล้วก็พับ นี่ โอเคพับได้ทั้งหน้าทั้งสองข้างนะครับ กระจกไฟฟ้าทางด้านประตูหลังขวา นี่ถือว่าชิ้นลงครบหมดใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างนะครับมารับชมห้องเครื่องยนต์คันนี้กันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะเบนซินหัวฉีดนะครับรหัส 3ZZFE นะเดินทางด้วยน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สแต่อย่างใดเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเดินทางไกลได้เลยสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเกียร์ออโต้แบบ4 speed overdrive นะครับไม่มีล้อร้อนเปลี่ยนกระตุกกระชากแต่อย่างใดเลยนะครับใช้งานได้ดีสมบูรณ์มากๆนะครับ มาเริ่มดูจาก body กันก่อนนี่ ซุ้มโช้คทางด้านขวารถนะครับก็ยังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะเม็ดอาคมๆอยู่ครบหมดนะครับลายแป๊บน้ำมันเบรกนะอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับ กระป๋องน้ำมัน power นะที่เดิมหมดนะครับ ระบบเบรกเป็น ABS ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ครับได้เหมือนคานด้านหน้านะ สติกเกอร์เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะแล้วสีสันเนี่ยก็ยังไม่เคยพ่นสีเข้ามาในห้องเครื่องแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆนะครับแก้วด้านซ้ายนะ มีการพ่นก้นกันสนิมเล็กน้อยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับเบาโช้คทางด้านซ้ายรถนะก็ยังสวย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดแต่อย่างใดนะสติกเกอร์เลเวลเดิมโรงงานนี่ครับยังอยู่ครบหมดตัวหนังสือชัดเจน นี่ นะครับโตโยต้าแท้ไม่เคยเปลี่ยนนะครับน็อตทางฝั่งนี้นะครับก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดเช่นกันนะ เพจคู่ตัวเดิมโรงงานนะครับระบุ เลขตัวถังนะรหัสเครื่องยนต์นะครับเบอร์4586เห็นไหมอย่างที่พูดไปต้นคลิปนะครับรถคันนี้ผลิต ในออกมาในปี 2004 นะครับผมตรงหมดนะครับรับประกันการโอนให้ 100% ด้วยนะครับ คันนี้สามารถเดินทางใช้งานได้เลยนะครับผมมารับชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคันนี้รถไม่เคยติดแก๊สมาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมนะครับเริ่มจากบอดี้กันก่อนเลยนะครับว่าเราการันตีนะครับเรื่องบอดี้เรื่องอุบัติเหตุลงในสัญญาซื้อขายให้ทุกคันนะครับ นี่ครับบอดี้สวยไหม นะครับตรงนี้ก็แทนเหรียญบาทนะนิ่มๆเล็บกดได้อยู่นะครับตะเข็บเดิมนะ เม็ดอาร์ใส่รางน้ำก็ยังเดิมๆอยู่นะครับนี่ครับสวยงาม เดิมๆหมดเลยนะครับทุกจุดนะสีไม่เคยทำเข้ามาในนี้เลยนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะ น็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับฝากระโปรงหลังใต้ฝากระโปรงหลังไม่เคย พ่นสีหรือทำสีเข้ามา ในนี้นะครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับ น็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ รางน้ำฝั่งนี้เมนอาร์คเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับซอกเดิม ตะเข็บเดิมนะครับเหรียญบาทยังนิ่มๆอยู่ไม่เคยพ่นกันสีเข้ามาอย่างใดนะครับ หลังรถเรามีถาด ยางวางของแบบนี้ด้วยสวยๆเลยนะครับพรมแบคไลท์ด้านล่างด้านข้างก็ยังสวยงามอยู่นะ เห็นไหม ยังสวยงามอยู่ นะครับ ใต้แผงซาว เห็นไหมครับเดิมไหม เดิมๆนะครับแล้วก็ไฟส่องก็ยังติดอยู่นะครับ มาช่วยผ่านด้านนี้ ด้านล่างก็ยังมีพรมเดิมอยู่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพรมเดิมเนี่ยสะอาดมาก นะเนื่องจากไม่เคยโดนฝุ่นเลยนะ เปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับมีแผ่นไม้ นะครับ ด้านล่างของแผ่นไม้ก็จะมียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะที่สำคัญเนี่ยมองเข้าไปลึกๆไม่มีการเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะ พื้นด้านล่างก็ยังเป็นพื้นเดิมสีเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับดูสีกาวนี่ เดิมๆเราเปิดให้ดูชัดเจนนะเราเปิดให้ดูชัดเจนเลยอ่ะด้านซ้ายกันบ้าง เห็นไหมครับสีกาวไล่เข้าไป มีการเจาะติดแก๊สไม่เคยมีการอุดรูใดๆทั้งสิ้นนะ นี่ครับ กาวเดิมไร้อุบัติเหตุแน่นอนนะครับถ่ายให้ดูชัดเจนชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ รถของเราต้องได้ใช้นะครับเสียเงินแล้วต้องได้ใช้จริงนะครับรถยนต์คันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองขับจริงกันครับผม
ครับมาถึงในช่วงทดลองขับจริงกันนะครับสำหรับเข้าเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับ ขับขี่ดีปกตินะช่วงล่างดีนะครับไม่มีเสียงดังอะไรนะครับเลี้ยวขวาซ้ายเพลาขับไม่มีดังก็แก๊กแต่อย่างใดนะครับ แอร์เย็นมากๆสู้แดดสบายๆนะลมแรงๆเลยนะครับเครื่องเสียงมีฟังรถขับขี่ดีอัตราเร่งดีนะเครื่องเกียร์ สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับแล้วก็มีปุ่ม overdrive นะนี่หน้าปัดแชร์ขึ้น overdrive นะครับใช้งานได้นะแล้วก็ปุ่ม ECT นี่ก็จะเป็นปุ่ม power ก็ยังใช้งานได้ครบอยู่นะครับติดขึ้นหน้าปัดครบหมดนะแล้วก็ใช้งานได้ นะครับขับขี่ดีนะครับ มีแอร์แบ็กให้1ใบนะพวงมาลัย power รถขับขี่ง่ายครับพวงมาลัยเบาช่วงล่างดีนะครับ ท่านเน้นใช้งานนะน้ำมันคันนี้ใช้เป็นแก๊สโซฮอล์9195นะได้หมดนะ เดี๋ยวลอง นะครับ อัตราเร่งดีนะครับเกียร์เกอร์เปลี่ยนครบคลิกดาวได้สมบูรณ์ นะครับความร้อนนิ่งๆนะเดินทางไกลได้เลยนะครับการันตีนะครับคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์เดินทางไกลได้เลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับได้รับชมสภาพของเจ้า Toyota Altis คันนี้ไปแล้วนะครับ รถยนต์คันนี้จดทะเบียนในปี 2004 นะเป็น Corolla Altis 1.6e นะครับเกียร์ออโต้นะครับเดินทางด้วยน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะ มันตอบโจทย์หลายๆอย่างสำหรับ Altis คันนี้นะ ใช้งานดีประหยัดน้ำมันอะไรถูกและอีกอย่างหนึ่งซ่อมง่ายได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะขับรถไปเสียอยู่ที่ไหนเนี่ย ทุกที่จะมีอะไหล่นะครับแล้วก็จะมีช่างที่มันจะซ่อมได้เพราะมันเป็นรถพื้นฐาน กับการเรียนช่างนะ ครับมันคุ้มค่าจริงๆนะครับคันนี้เปิดราคาเบาๆเลย เอาไปใช้ในรถสภาพแบบนี้ที่น็อตไม่ขยับไม่เคยติดแก๊สเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้เราฟรีโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะสำหรับท่านที่อยู่ไม่ไกลมากนะ เราส่งให้ฟรีในราคานี้ด้วยนะครับพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะแต่ถ้าอยู่ไกลต้องขอสงวนในการส่งขึ้นเทรลเลอร์นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขในการ จ่ายตังค์นะครับนะเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดของการซื้อขายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เสนอขายในราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันที่ไม่ทันแนวติดคันที่แล้วนะคันนี้ก็สวยนะครับ 1.6 จริงแต่ว่าได้ปีใหม่กว่าคันนั้น นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือรถไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้งานได้เลยพร้อมใช้นะครับท่านซื้อไปเนี่ยก็เอาไปใช้งานได้เลยเติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารครบและที่สำคัญมีประกันชั้น2ด้วยนะครับพรบเต็มปีประกันชั้น2เต็มปีถึงปีหน้าเลยนะครับประกันชั้น2นี่หลายบาทนะเกือบหมื่นเลยนะใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับกับบังเอียดรถบ้านนะแล้วมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ